ต่อไปนั่งเจริญ ภาวนา สำรวมกายวาจาใจ แล้วก็รวมรู้อยู่ที่กายของเรา ให้กายเป็นที่ตั้ง ของสติ เป็นที่ระลึกของสติเป็นที่รู้ของจิต เป็นมีสติกำหนดรู้ที่กายนี้ แล้วก็จัดระบบระเบียบ ให้กายกับจิตนี้มีความสัมพันธ์กัน อย่าง ปกติ โดยไม่ต้องไปถือไปยึดว่านี่คือกาย ความเป็นกายของใคร ไม่ใช่กายเราไม่ใช่กายใครๆสักว่าเป็นแต่ว่ากาย ถ้าเราถืออย่างนั้นได้จิตเราก็จะวางเป็นกลางๆไม่ถือรักถือชัง เพราะ เราละความยึดความถือว่า เป็นกาย ของเรา หรือเป็นกายของใครๆ ให้จิตเราวางสงบลง มันก็จะสงบลงด้วยความเป็นกลางๆ ที่กายนี้ วันหนึ่งถ้าเราทำได้มีคติธรรมแบบนี้ จะ10 นาที15 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหรือหลายชั่วโมง จะมีประโยชน์ หิตายะ เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขยะ เป็นไปเพื่อความสุขที่แท้จริง เราจะทำทาน มากมาย และแม้เราจะรักษาศีล แต่ถ้าทานศีลมันไม่ถึงจิต ไม่ถึงด้วยอำนาจให้เกิดสติปัญญาขึ้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ที่เราบอกว่าขอข้าพเจ้าถึงประโยชน์และความสุขอิตยะสุขายะ มันไม่ได้เป็นไปด้วยคำพูดคำจา หรือการเจรจาของเรา แต่เป็นไปเพราะเมื่อเรามีสติ กำหนดรู้ลงไป ที่วัตถุที่ถูกที่ควรรู้ วัตถุที่ควรรู้ก็คือกายนี้ ให้เป็นที่ตั้งของจิตเป็นที่รู้ของจิต เป็นที่ระลึกของสติ ให้สติประกอบจิตตั้งอยู่ที่กาย ก็เป็นสติปัฏฐาน คือที่ตั้งของสติลงไปในกาย เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน จริงๆเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานปัฏฐานที่ตั้งของสติ กายานุปัสสนาก็คือรู้เนืองๆลงไป ในกายนี้ตั้งสติรู้เนืองๆลงไปในกายนี้ รู้อย่างไรรู้อย่างเป็นธรรมดา รู้แล้วก็ไม่ไปถือไปยึดว่านี่เป็นเราเป็นเขาเป็นใคร เพื่อไม่ก่อให้เกิดตัณหา ไม่ก่อให้เกิดทิฏฐิอิงอาศัย เพื่อออกมาจากความยึดถือยึดมั่นในความเป็นตัวตนหรือในโลกนี้ ผู้เจริญสติเช่นนี้ได้เรียกว่าเป็นผู้ เจริญสติเป็นในกายนี้ตามเป็นหนึ่งหนึ่งในกายนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายผู้ประพฤติเช่นนี้เรียกว่า เป็นผู้เจริญ ตามรู้ว่าตามเป็นผู้ตามรูปไปในกายว่าเป็นกายอยู่ รู้มารู้ลงไปในกายว่าเป็นกายอยู่ เอวเอวัมภิโคปิภิกขุกายเยกายานุปัสสิวิหรติ เมื่อเรารู้ไปที่กายนี้ มันก็ต้องมีความรู้สึกเกิดขึ้น วัตถุที่รู้นั้นยกขึ้นสู่อารมณ์เป็นรูป ถ้าเราถือมันก็เป็นรูป รูปที่ตั้งขึ้นก็ก่อให้เกิดความรู้สึกขึ้นจากรูปนั้น ถ้าไม่ถือนี่ก็ไม่เกิด เราก็จะเห็นความจริงคือธรรมะ จากกายนี้ ก็คือความจริงที่มันเกิดมันดับ แต่เรารู้จักคำว่า มนสิการได้พิจารณา ถ้าพิจารณาลงไปให้ละเอียด จนเกิดความรู้ความเข้าใจ ตามความเป็นธรรมะ หรือธรรมดา ก็จะเห็นความเกิดขึ้นความดับไป ซึ่งเป็นอาการลักษณะ ความเป็นธรรมะของความว่าความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ที่ใดก็แล้วแต่วัตถุใดก็แล้วแต่สิ่งใดก็แล้วแต่ แสดงความเป็นอนิจจังเช่นกายนี้ แต่เรารู้จริงๆมีจักขุเห็นจริงๆด้วยตา เราก็จะ รู้ไปรู้ลงลึกลงไปอีกว่า ไอ้ความไม่เที่ยงนั่นแหละก็ให้เกิดความทุกข์ ทุกข์เพราะอาสาระ และลึกลงไปอีก ให้ละเอียดประณีตลงไป ปัญญาก็จะแจ่มแจ้งขึ้นตามลำดับจนรู้แจ้งว่า อ้อ เพราะสิ่งนี้เป็นอนัตตา มันอุทานขึ้นมาทีอ้ออนัตตา แล้วมันก็ดับฟึบ จากความเกิดความดับก็จะดับฟึบ พอมันดับ ปุ๊บขึ้นมาราบเรียบ มันก็จะถอนออกมา ให้เห็นเป็นความเป็นปัญญาที่สะอาด ที่ประสุทธิ์ยิ่งขึ้น มันก็เห็นโทษ ของสิ่งนี้ที่เคย ยึดเคยถือ จิตมันก็มีปัญญามันก็จะทวน มันทวนถอดถอนความรู้สึก ด้วยปัญญามันชำระล้าง แทนที่มันจะเศร้าเสียใจเพราะ เห็นความสูญเสีย มันกลับทวนถอนกลับ เป็นให้เห็นโทษภัยจากสิ่งที่เคยไปยึดถือผิดๆโดยมันทำมันทวนเข้าไปในกระแสในจิต ให้เกิดการทวน ให้เกิดการทบทวนตามธรรม เนี่ยทวนโลกด้วยธรรม ธรรมก็จะนำเป็นกระแสธรรมทวนโลก มันก็จะหมุนทวนกลับ จิตนั้นเห็นโทษเห็นภัย จิตที่เคยรื่นเริงยินดีก็กลายเป็นประกรรมความเบื่อหน่าย และ เกิดความรู้ อันควร ที่จะเป็นไปเพื่อ ให้เห็นแจ้งในสิ่งนั้น ต้องการออกมาจากสิ่งนั้น ก็นี่จะเกิดการหมุนด้วยอำนาจแห่งธรรมะ เพื่อถอดถอนความเกี่ยวข้องความยึดถือทั้งหมดทั้งหลาย จากสิ่งนั้นก็คือความเป็นตัวตน ที่มันคล้องอยู่ในจิตยึดอยู่ในจิตก่ออยู่ในจิตตั้งอยู่ในจิตนั้นมันทวน จนที่สุดมันก็ทวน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  ด้วยอำนาจของญาณที่เพิ่มขึ้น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  จิตก็เริ่มทวนกระแส ทวนกระแสโลกด้วยอำนาจธรรม จนไปถึงจุดที่มันมีปัญญาเกิดขึ้นสมบูรณ์ กลับ มาสอบสวน ในธรรมที่ประกอบเกิดขึ้นทั้งหมด และรวมลงที่ อริยสัจธรรมว่าอ้อเนี่ยทุกข์ ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุทุกข์เป็นอย่างนี้ และละเหตุนั้น เมื่อปัญญาถึงขั้นละเหตุได้ทุกข์ดับอย่างนี้ ตรงนี้เรียกว่าญาณทัศนะ อันเกิดจาก เห็นถูกต้องตรงความเป็นจริงคือยถาภูตญาณ ก็เกิดญาณทัศนะวิสุทธิ เกิดสมปัญญาปัญญารู้ชอบ มันก็จะพัฒนาจิตมันให้พ้นไปจากความเนื่องเกี่ยวข้องกับโลกนี้ วัตถุสิ่งของบุคคลตัวตนทั้งหลาย เพื่อ พ้นไปจากความยึดถือยึดมั่นในสิ่งนั้นๆด้วยความเป็นปุถุชนทั้งหลาย เรียกว่า มันเข้าไปถึงโคตรภูญาณมันพัฒนาแล้วมันจะเดินหน้าพัฒนาไป ด้วยอำนาจของญาณ ทัศนะ จนประชุมทำเป็นญาณอันยิ่งในมรรค เป็นผล ตัดกระแสของโลก กระแสสังโยชน์10 เส้นเป็นกำหมายของโลกสิ้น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 ไปตามรอบแห่งการตัด มันจะตัดรอบที่1รอบที่2ถ้ามันพัฒนาต่อไปก็รอบที่3ถ้ามีกำลังต่อก็รอบที่4 ใน ญาณทัศนะ ที่เกิดขึ้นในบางขณะ ของจิตนั้นไม่ถึงกำลังก็ต้องเพิ่มเติมเรียนรู้ กลับไปเรียนรู้เห็นความเกิดความดับใหม่และกลับขึ้นมา มีความพร้อมก็ตัดกระแสต่อไป แต่ผู้มีพลังพร้อมก็จะตัดทันทีเลย ตัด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 จนสิ้น ไม่เกิน4 ครั้งก็สิ้น เมื่อสิ้นขึ้นมาก็เกิด ญาณทัศนวิสุทธิในความสิ้นนั้น เรียกว่าวิมุตติญาณ ทัศนะ เห็นความจริงความหลุดพ้นจากความเกี่ยวข้องกับโลกด้วยความขาดของสังโยชน์ ไปแต่ละ คณะคณะคณะ คณะแรกก็3 เซนคณะที่2ก็3 กึ่งคณะที่3ก็5ต่ำคณะที่4ก็5 5บน5เบื้องบน และสังโยชน์10ก็สำเร็จรอบแรกก็พระโสดาบันจิตถึงพระโสดาบันรอบที่2จิตถึงพระสกทาคามี รอบที่3จิตถึงพระอนาคามีรอบ4จิตถึงอรหันต์ สิ้น เมื่อสิ้นแล้วก็รู้ว่าสิ้นก็จะมีญาณ เรียกปัจจุบันญาณมากำกับการรู้ตรงนั้น ญาณกำกับการรู้การเห็นความเหลืออยู่ความสิ้นไปและสิ้นหมดแล้ว การงานจบแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจควรทำไม่มีอีกแล้ว เหมือนพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ต้องเป็นอย่างนี้ นี่กล่าวโดยย่อให้เห็นว่าการมีสติ กำหนดลงไปที่กาย ถ้ามันมีสติจริงๆมันก็จะเกิดปัญญา ปัญญาก็จะรู้สิ่งนี้รู้ธรรมดาสิ่งนี้ รู้ไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดยถาภูตญาณคือเห็นตามความเป็นจริง สติกำหนดลงไปแม้เวทนาเกิดขึ้น เมื่อกำหนดลงไปในกาย กาย ลำดับของกายสิ้นไป เวทนาเกิดขึ้นจับเวทนามาดูเวทนาดับไปสิ้นไปดูที่จิตจิตสิ้นไปดูที่สภาพธรรมทั้งหลาย ธรรมสิ้นไปก็ จบสิ้นเพราะธรรมนี้สิ้นไปเมื่อจิตนั้น ประกอบด้วยปัญญาประชุม จนเป็นองค์ความรู้เป็นความรู้ที่นำให้รู้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นที่สุดของการ ศึกษาธรรมะในพระศาสนา นั่นหมายถึงว่าเราศึกษาค้นหาอริยสัจสี่จาก กาย อันมีจิตวิญญาณ ครองอยู่เลย หรือพูดว่ามีสัญญาใจครองอยู่ หรือกายที่มีจิตนี้ถืออยู่เป็นเจ้าของ ปุรกายาวนาคือฟังศอกมีจิตวิญญาณครองอยู่ อริยสัจสี่อยู่ตรงนี้ ค้นอย่างไรก็สติกำหนดลงไป อะไรคือทุกข์ดูสิ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไร ทุกข์เกิดขึ้น เพราะเราไปถือ จิตเมื่อเข้าไปถืออารมณ์ทุกข์ก็เกิด รูปเกิด นามเกิดขันธ์ห้าเกิดทุกข์เกิดหรือโลกเกิดขึ้น เมื่อไรเราไปถือสิ่งใดๆ อันเกิดขึ้นจากการไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ รูปนามขันธ์ห้าก็เกิดขึ้นทุกข์ก็เกิดขึ้น ทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะจิตนั้นสอบสวนลงไป ว่าจิตนั้นมี กิเลส มีราคะโทสะโมหะปรากฏอยู่ มีความรักความชังอยู่ มีความต้องการ มีความทะยานออกไปเพื่อตอบสนองความต้องการ จึงเกิดการกระทำขึ้น อันตนาอุปทานก็กลายเป็นสมุทัยอ๋อจิตมันพุ่งไปรับมีพลังมีกำลังมีความเร็วก็ไปจับไปรับไปเสพ มันก็ก่อเกิดความทุกข์ขึ้น ทุกข์เพราะเข้าไปรับ ไปจับไปถือ ไปก่อ เพื่อให้เป็นไปตามที่มันต้องการ อันจิตมันไปสร้างโลก โลกก็เป็นความทุกข์ เหมือนกับมันไปรับ ไปก่อไฟแล้วก็ไปเอาไฟมาติดตัวเอง มันก็เป็นเช่นนั้น อันวิธีการดับก็ เมื่อรู้เหตุก็ละที่เหตุ ไล่ก็ถอยออกมาจากการเข้าไปยึดไปถือด้วยวางจิตให้เป็นกลางๆสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าสักแต่ว่า อันสติปัญญาที่ถึงพร้อมก็จะเห็นว่าถอนออกมาจากการยึดถือ การถอนคือถอนด้วยสติปัญญาที่กำหนดรู้ที่เป็นกลางๆก็เห็นความก็จะเห็น จนได้เห็นความเกิดความดับอ๋อมันเกิดมันดับได้ตัวนี้เป็นนิโรธะ เป็นความดับ ดับสิ้นหรือทำให้มันก็แจ้งขึ้น หรือพูดภาษาเราทำให้แจ้งขึ้น พอมันแจ้งสว่างขึ้น ก็จะเดินให้มันมากกับสิ่งกับการปฏิบัติโดยการเจริญสตินั้น เราก็จำได้กันทีอ๋อนี่เรียกว่าทุกข์ นี่สมุทัยนี่นิโรธนี่มรรค อันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราสามารถพบด้วยตนเองได้ เมื่อเราเจริญสติที่ถูกต้อง ในทุกขณะ ในทุกขณะถ้าเรามีสตินั้นเราสามารถที่จะเข้าถึงนิพพานได้ แต่เป็นนิพพานชั่วขณะ จะนิพพานด้วยสติปัญญาชั่วขณะจะนิพพานด้วยสมาธิ ที่มีกำลังถึงพร้อมในการกดข่มกิเลสก็เรียกว่านิพพาน จนกว่ามันจะเกิดมรรคข้ามรรคข้าผลมรรคญาณผลญาณเป็นละขาด เป็น ละขาดสิ้น ละขาดไป ละขาดไปถึงจะขาดแล้วดับดับแล้วไม่เกิดอีกต่อไป นั่นก็เป็นนิพพานในลักษณะ1 2 3 4 5เป็นนิพพานที่1อย่างนี้นี่ที่2หรือวิมุตติ1 2 3 4 5หรือนิโรธะ1 2พอขั้นที่3ที่ต้องละแหละละให้ขาด ละขาดเป็นสมุจเฉทแหละ เป็นสมุจเฉทละขาด เป็นสมุจเฉทนิโรธะ สมุจเฉท วิมุตติ นะครับมันก็ดำเนินต่อไป ขั้นตัวที่4ที่5เพื่อความไม่กลับคืนมาอีกต่อไป จึงเป็น ความ ถึงเที่ยงแท้ ในคำว่าดับทุกข์นั้นไม่คืนกลับแล้ว นี่คือการพัฒนาจิตที่ไม่ได้ยาก ถ้าเราฝึกทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้อย่างน้อยจับอริยสัจสี่ให้เจอว่า อะไรคือทุกข์ ทุกข์เกิดที่ไหน เกิดได้อย่างไร อะไรทำให้เกิดขึ้น เกิดและเป็นอย่างไร และดับได้อย่างไร ดับที่ไหน อะไรทำให้ดับไป ดับแล้วให้ผลเป็นอย่างไร เราทำได้ทุกๆขณะ แม้นั่งอย่างนี้เราก็ทำได้ จะรู้ลึกซึ้งแจ่มแจ้งหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสติ คุณภาพของความเพียร ชอบ สติความเพียรชอบประกอบอยู่ในจิตใด จิตนั้นก็เกิดคุณภาพของสมาธิขึ้น จะเป็นสมาวายาสมาสติสมาสมาธิ ความเพียรยังมีสติหรือจิตที่ตั้งมั่นเกิดขึ้นในจิตใด จิตนั้นย่อมเกิดปัญญาเรียกว่าญาณขึ้น หรือเกิดสมาญาณะขึ้น ญาณเกิดขึ้นในจิตใดจิตนั้นเป็นเพื่อวิมุตติ วิมุตติเกิดขึ้นในจิตใดก็เกิดปัญญารู้ความสิ้นแห่งกิเลสทั้งหลาย และเกิดวิมุตติญาณทัศนะขึ้น ยัตถาวริวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตดินนัง เปตานปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะรโสยัตถามณิโชติรโสยัตถา สัพบีติโยวัจจันตุ สัพพะโรโคยนัสตุ มาเตภวันตรายโย สุขีดิกายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะนิจจวุตปจายโน จัตตารโรธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง